สวัสดีค่ะ เจอกับ Waruta อีกแล้ว ถนนทางเท้าในเมืองนอก อย่างเช่นประเทศเยอรมันนะคะ เขาจะเอาก้อนหินแบบนี้ละค่ะ มาปูกันเรียงทีละก้อนทีละก้อน เพื่อที่จะให้มันสามารถเดินได้สะดวก แต่มีบางคนค่ะที่เขาเอาก้อนหินแงะออกจนกลายเป็นร่อง แล้วเอาก้อนหินนั่นแหละค่ะ เฟี้ยงไปตามสถานที่ต่างๆ และมันจะมีปัญหาอะไร นั่นก็คือข้าวของโดนทำลาย และอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือคนแก่ที่เขาเอ่อเข็นรถเข็นนะคะ แล้วเขาจะไปสะดุด มีหลายคนมากเลยค่ะ ที่หกล้ม หัวฟาดพื้น หัวแตก เข่าหัก สะโพกหักกัน Waruta เห็นแล้วก็เศร้าใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รัฐบาลเขาก็มาซ่อม พอซ่อมเสร็จไม่กี่วันนะคะ ก็สภาพก็จะเป็นเหมือนเดิม คือพังเหมือนเดิม โดนแงะเหมือนเดิมค่ะ เลยช่วงนี้รู้สึกจะเหนื่อยใจ อ่อนใจ เพลียใจ กับการกระทำแบบนี้มากๆเลยค่ะ ก็อยากจะบอกและย้ำอีกทีนึงนะคะว่า เมื่อเราอยู่ที่ไหนเราช่วยกันเถอะค่ะ เราอย่าทำลายสถานที่ที่เราอยู่เลย เพราะว่าเมื่อมีสถานที่ที่สะดวกสบายสะอาดให้เราอยู่ สิ่งแวดล้อมดีทำให้ชีวิตเรามีความสุขแค่นี้เราต้องต้องภูมิใจแล้วล่ะค่ะ แล้วอย่าทำลายค่ะ อย่าทำลาย อย่าทำลาย เพราะสิ่งสุดท้ายสิ่งนั้นก็จะกลับมาทำลายตัวเราเอง เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย